รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเรายังแก้ได้แล้วทำไมประมวลกฎหมายอาญาเราแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมขอใช้เวลานี้ในการเสนอประสบการณ์ให้ท่านฟังนะครับในฐานะผมเคยถูกดำเนินคดีในข้อหานี้มาก่อนแต่ผลที่สุดอัยการก็วินิจฉัยว่าคำพูดประโยคดังกล่าวไม่มีข้อความใดที่แสดงให้เห็นถึงเป็นการหมิ่นประมาทใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม ผมฟังการอภิปรายในวันนี้นะครับ ความจริงเป็นการ มาโหวตเลือกเลือกนายกรัฐมนตรีกันนะฮะ แต่ว่าการอภิปรายกลับเป็นการอภิปรายในเรื่อง มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นสำคัญ นะแล้วก็ จะไปทิศทางเดียวกันว่าถ้าเลือกคุณพิธาแล้ว นะจะมีปัญหาเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเกี่ยวกับปัญหาเรื่องความมั่นคงของชาตินะครับผมขอกราบเรียนท่านประธานและสมาชิกนะครับในฐานะที่เคยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้มาก่อนนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ย กฎหมายดั้งเดิมนะครับตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็บัญญัติไว้ในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะฮะผู้ใดดูหมิ่นหมิ่นประมาทหรือแสดงความอาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีเมื่อปีสองสี่เก้าเก้านะครับอ่าแล้วนอกจากนั้นในประมวลกฎหมายอาญาฉบับปัจจุบันเนี่ยนะฮะ มาตราหนึ่งร้อยสิบหกนะครับผู้ใดกระทำการให้ปรากฏแก่ประชาชนนะครับด้วยวาจาหนังสือวิธีอื่นใดเนี่ยนะครับเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี และความผิดเกี่ยวกับศาสนาผู้ใดกระทำการ ใดๆแก่วัตถุ สถานนั้นเป็นที่เคารพในทางศาสนาของหมู่ชนอันเป็นการเหยียดหยามศาสนาต้องลงโทษจำคุก นะตั้งแต่หนึ่งปีถึงเจ็ดปีคือเดิมกฎหมายเขาวางไว้นะฮะว่าไม่ว่าชาติศาสนาพระกษัตริย์ถ้าใครไปดูหมิ่นต้องระวังโทษจำคุกนะ ตั้งแต่หนึ่งปีถึงเจ็ดปีต่อมาเมื่อปีสองพัน สี่ร้อยสี่สิบเก้ามีแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา จากมาตรา ในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นจำคุก นะครับ ในปัจจุบันเป็นจำคุกไม่เกินตั้งแต่สามปีแต่ไม่เกินสิบห้าปี เราแค่นี้เราก็เห็นว่าประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยสามารถแก้ได้นะครับไม่ใช่แก้ไม่ได้นะแก้ได้ แล้วคำสั่งคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ ข้อหนึ่ง ให้ยกเลิกความในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแห่งประมวลกฎหมายอาญาและให้ใช้ข้อความดังต่อไปนี้แทน มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ผู้ใดดูหมิ่นประมาท อาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีและทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปีข้อหนึ่งยกเลิกได้นะครับข้อสองให้ยกเลิกความในมาตราหนึ่งร้อยสิบแปดแห่งประมวลกฎหมายอาญาข้อสามให้ยกเลิกความในมาตราหนึ่งร้อยสิบสามมาตรา มาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่มาตราหนึ่งร้อยสามสิบห้าและมาตราหนึ่งร้อยสามสิบหกแห่งประมวลกฎหมายอาญา ข้อสี่ให้ยกเลิกความในมาตราหนึ่งร้อยสามสิบแปดแห่งประมวลกฎหมายอาญาข้อห้าให้ยกเลิกความในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดแห่งประมวลกฎหมายอาญาข้อหกให้ยกเลิกความในมาตราสองร้อยหกแห่งประมวลกฎหมายอาญาข้อเจ็ดให้ยกเลิกความในมาตราสามร้อยยี่สิบหกแห่งประมวลกฎหมายอาญาข้อแปดให้ยกเลิกความในมาตราสามร้อยยี่สิบแปดแห่งประมวลกฎหมายอาญาและข้อเก้าให้ยกเลิกความในมาตราสามร้อยเก้าสิบสามแห่งประมวลกฎหมายอาญา ที่ผมกราบเรียนมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะเพื่อจะกราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกให้ได้รับทราบว่าการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเป็นเรื่องปกติ รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเรายังแก้ได้นะครับแล้วทำไมประมวลกฎหมายอาญาเราแก้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมขอใช้เวลานี้ในการเสนอ ประสบการณ์ให้ท่านฟังนะครับในฐานะผมเคยถูกดำเนินคดีในข้อหานี้มาก่อนนะครับจาก นายกอดีตนายกรัฐมนตรีแต่ผลที่สุดอัยการก็วินิจฉัยว่าคำพูดประโยคดังกล่าวไม่มีข้อความใดที่แสดงให้เห็นถึงเป็นการหมิ่นประมาทใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังแต่อย่างใดอีกทั้งไม่เป็นการอาฆาตมาตร้ายหรือดูหมิ่นพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชยาแต่พฤติการแสดงให้เห็นว่าผู้ต้องหาคือผมนะคิดใคร่ครวญที่จะทำงานเพื่อช่วยเหลือดูแลสถาบันเบื้องสูงให้ดียิ่งขึ้นนะครับขนาดเรานะตั้งใจที่จะทำงานให้สถาบันพระกษัตริย์นะยังถูกยัดเยียดข้อหาได้และพี่น้องประชาชนนะถ้าใช้กฎหมายนี้ต่อไปจะไม่ถูกยัดเยียดหรือครับเพราะฉะนั้นผมมีความเห็นว่าในการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับสามารถทำได้นะครับ
ต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานดังนี้นะครับว่าการเจรจากันไม่ว่าจะเป็นในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หรือในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา พรรคไทยสร้างไทยเรา ยืนยันตลอดระยะเวลาว่า เรา ไม่มีไม่เคยมีการเจรจาใดๆ เกี่ยวกับการ แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง การเจรจาของพรรคแปดพรรคร่วมรัฐบาลที่ผ่านมา มีแต่การเจรจาเกี่ยวกับแนวทาง ยี่สิบสาม ข้อ ในการที่จะพัฒนา และปรับปรุงเศรษฐกิจและฟื้นฟูหรือเดินหน้าในการที่จะพัฒนาประเทศเท่านั้น ดังนั้นผมจึงกราบเรียนว่า วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม อย่างที่ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นท่านสมาชิก ที่กล่าวพาดพิงว่าอยากให้เจ็ดพรรคร่วมรัฐบาล ออกมายืนยันให้ชัดเจนว่า ได้ลงนามใน เอ็ม โอ ยู นั้นอย่างไร ผมอยากจะกราบเรียนนะครับว่า ก่อนที่จะมีการลงนามใน เอ็ม โอ ยู ผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารของพรรคไทยสร้างไทย ที่เข้าร่วมประชุมในเรื่องนี้ด้วย ขอเรียนว่า ได้มีการยกร่างคำปรารภ ซึ่งคำปรารภนี้ผมต้องเรียนยืนยันว่า เป็นหลักการอันสำคัญยิ่ง ในบันทึกข้อตกลง ที่เราได้มีการดำเนินการ ลงนามในข้อตกลงใน เอ็ม โอ ยู ดังกล่าว ผมขออนุญาตอ่านคำปรารภ เพื่อให้ท่านสมาชิกทุกท่าน สบายใจได้นะครับว่า พรรคไทยสร้างไทยเอง ที่ได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงดังกล่าว โดยบันทึกความเข้าใจ ในการจัดตั้งรัฐบาล ทำขึ้นเพื่อสร้างพื้นฐานจัดตั้งรัฐบาล ระหว่างพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคเป็นธรรม และพรรคสังคมใหม่ โดยทุกพรรคเห็นร่วมกัน กับภารกิจของรัฐบาล ที่การผลักดัน จะไม่กระทบต่อรูปแบบของรัฐ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ ขององค์พระมหากษัตริย์ ดังนั้น จึงขออนุญาตกราบเรียนท่านประธาน ด้วยความชัดเจนในบันทึกข้อตกลงดังกล่าว ผม ขออนุญาตเรียนว่าเจ็ดพรรคร่วมรัฐบาล ทั้งหมดถ้าเกิดว่าผมพูด สิ่งใด ที่ไม่ตรงกับความรู้สึกหรือว่าไม่ตรงกับบันทึกข้อตกลงดังกล่าวท่านสามารถที่จะโต้แย้งได้เพราะว่าอยู่ในที่ประชุมทั้งหมด ทุกท่าน ตกลงร่วมกันว่าไม่มีการพูดถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่อย่างใดพูดถึงเฉพาะแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศต่อไป จุดยืนของพรรคไทยสร้างไทย ขออนุญาตนำเรียนว่า เรา วันนี้เราเลือกพรรค ที่เป็น พรรคลำดับที่หนึ่ง ที่ชนะการเลือกตั้ง ดังนั้นวันนี้ พรรคก้าวไกลเป็นพรรคลำดับที่หนึ่ง ที่ชนะการเลือกตั้ง แต่ปรากฏว่า ชื่อผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกของพรรคก้าวไกล ก็คือชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ผมขออนุญาตกราบเรียนว่า ถ้าพรรคก้าวไกลเสนอชื่อคนอื่น ที่ไม่ใช่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคไทยสร้างไทยก็ยังคงต้องเลือกพรรคที่ได้ลำดับที่หนึ่งในการที่จะเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเช่นเดิม วันนี้ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพยิ่งครับ ว่าพรรคไทยสร้างไทยเรา ยืนยันในระบอบประชาธิปไตย เราพร้อมที่จะเลือกคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเป็นผู้ที่ได้พรรคลำดับที่หนึ่ง ที่ชนะการเลือกตั้งมาในวันนี้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปครับ ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ